ฮัลโหลสวัสดี
มาแบบ ไม่แต่งตัวดีแล้วไม่แต่งเกงขาสั้นแล้วมาแต่งตัวอยู่นี่อะ
จะไปไหนกันเนี่ย
มาหาผัวเจ้า
อุ๊ย เจ้ากินหอดผัวข่อยแห้งกว่านั้นนะ
ทำไมทำไมต้องสั่งเหมือนกันด้วยอะ
เธอนั่นแหละซื้อเหมือนฉัน
ไปมาหาผัวเจ้า
เอาเสือมาใหายใส่แน่
วันนี้อ่ะแกก็มาขายนะ
ดีใจ
น่ะน่ะ
อยู่บ้านกวด
จ้าคันนี้ใช่ไหม
ฮะ
ใช่คันนี้แหละรถใหม่ที่เอามาผูกมาเจิมรถใหม่ค่ะ
คันนี้ มาเจิมรถใหม่ เจิมรถใหม่
เร็ว
มาเจิมค่ะอ่ะเจิมเร็วๆเจิมเร็วๆแม่
เจิม
โอ้ป้ายแดงมาหาถึงบ้านเลย
เอาก็มาเจิมล่ะ
วายคันใหญ่ก่อน
คู่แฝดไหมเนี่ย
อ๋อ เอาพี่ไหว้คันเล็กก่อนแล้วไง
ฮะ
พี่ไหว้คันเล็กแล้วไงแล้ว
แฉะมากเลย พี่เหี่ยวล้างรถ
เจ๊จ๋า
ว่าไงคะ
เจ๊จ๋าคืองามแน่ผัวสมอผัวข่อยกินหอดเจ้า
กูน่ะ มาหล่อเอาคอย โอ้ยคอยฝากความคิดหอดไปหอดเสียเสียนกแน่เด้อคิดหอดแห้งแห้งคิดหอดหลายผัวเยโบนี่แม่นแล้วเจ้านะเคี่ยวไปไหนเอาคิดหอดผัวข่อยแห้งจนมาหาหอดบ้านนี่แหม่
จอยแห้งไหม ยี่ เจ้านิสัยบดีเอง
นี่
คนนิสัยดีก็ต้องมาหอดบานหอดซอง
อ๋อ
เพิ่งไปยืดมาแล้ว
อันนี้เครื่องมือนี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวหนูจะซื้อต่อ
ไม่ขาย
เอา
เจ๊จ๋าเร็ว
ไม่ขาย เดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปอยู่
ยื้ยเดี๋ยวตัดใส่จืดๆเอาเสือ
อะไร ทำอะไร
พี่ตังไปถือถุงใน
มาสิไง ไม่ได้คิดไงคือแบบ
เสื้อสีน้ำเงินในห้องให้แม่หน่อยไปคนเก่งแล้ว
อุ้ย
หนูหวัดดีครับยังหวัดดีครับป้าป้าก่อน
ป่าป่า
ป้าป้า
หนูบอกเป็นป่าเดี๋ยวล่ะ
อ๋อหวัดดีครับก่อน
ป่าป่าว่าสันบอกเป็นตะ
หวัดดีมาสิแม่
มาสีแม่มึงว่าสันแม่จะว่าเด้อว่าแม่นคอย
แล้วหวัดดีครับก่อน
บ่ครับบ่ฮะ
เอารถไปไว้บ้านแม่ดีกว่า
อืมแม่นอยู่อันตรายมันเป็นทาง
อืม มันไฟแดงด้วย
แม่นจ้ะ
ขึ้นรถคันเดียวกันไปด้วยกันใช่ไหมนี่
แม่นค่ะ
ผมขึ้นรถพ่วงไปเลย จะไปเปลืองน้ำมัน
หนูนั่งข้างหลังก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเจ๊จ๋า
ยายโบ
ลำพังเจโบคนเดียวก็เต็มแล้วอ่ะ
บ่แมนเด้เจ้าใหญ่ก็มูต้องเจ้าต้องนั่งขับ
เดี๋ยวเขาจะคาบเอง เป็นเด็กปั๊ม
อืม เพื่อนกินรถเลยโอ้อันนี้เหลือว่าจะไปไหว้อีเตี้ยเอ้า
เอาไว้อีเตียมีอีเตียพร้อม
มาไหว้น้องใหม่ดีกว่า
เอาไว้
เออบ๊ายบายน้องใหม่
เรายังไม่ได้เจิมรถใหม่เลยเนี่ย จะผูกแขนไปแล้ว
ไม่มีตังค์เลย
ผูกแขนเหรอเด้
บาทหนึ่งสองบาทก็เอาหรอกไอ้เอ้ย
เอาตังค์มาหน่อยดิ
อุ๊ย เราต้องคืนเงินยายโบ วันนั้นยายโบผูกให้เรายี่สิบบาท
ง่าย
พอเราเอาเงินมาคืนเรา
ยี่สิบบาท ต้องขึ้นหลายเท่าอยู่ดิ
ขึ้นหลายเท่าแล้วเนาะ
แม่นจ้ะเพราะมันออกดอกดิเป็นมาล่ะ
รีบแค่ไหนดูสิสภาพ
เจังเอียว
เสื้ออยู่ในรถ
ใส่เสื้อนี้ก็สวยแล
ไปสวยบ่คือ้หมูคือพวก
ว
รีบ รีบรีบ
ก็เบิ่งแหน่เบิ่งเขาแต่งตัวแหน่
ถ้าจะใส่ใส่ขาสั้นมันบางโพด
โอ้อะพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe ช่องสาวสาวดีพอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้ให้ทางเอียวเพิ่นทำพิธีการ
เกือบรถ เจิม
เจิม
เจิมรถ
รถ
รถ
นับเหรียญหน่อย
เบิ่งรถก็บางนี่นี่
เก้าบาท
เก้าบาท
โอ้ย
รถเข้าสวนเนาะ
มีไหมการ์ดเหรียญ
อุ้ยไม่รู้อ่ะ
เก้าบาท ห้ามยืมคนอื่นนะแค่เก้าบาทนะ
มีอยู่
มีไหมถ้าไม่มีจะไปเอาของเขา
ถือที่นับเหรียญให้
วันสวนแล้ว
ร้อยเก้าเก้าก็ได้
บอเขาบอกสิริมงคลเก้าบาท
เออเก้าเก้าก่อน เอามาเร็วๆ
ให้นับเหรียญด้วย ห้ามเอาเหรียญห้า
สี่บาท
สี่แล้วนะคะเหลือห้า
ห้า
ห้า
โอ้ย
หก
เก้า
เก้า
ไปครบแล้ว
ห้ามเอาออกใช้นะ อันนี้เป็นเหรียญมงคล
เอาไปใส่ล่ะ
เหรียญมงคล
เอาก็มันมีเก๊ะอยู่ดิ
อย่าไปอย่าไปอย่าเปิดเกะหนูเด้อเดี๋ยวแบ่งพันมันสิโยงลงมา
อย่าหนูแบ่งพันมันสิเฮีย
โอ้ยบ่
ไปเบิ่งนั่นไปเบิ่งนั่นแต่เพื่อนแล้วเอาแบ่งพันเขาออก
บอเขาก็เอาเหรียญเก่าบาทเป็นเหล็กแบ่งพันตัวเนาะ เขาไม่ใส่ดอกแบ่งพันนะนะโอ้
เรื่องเบาะรถเขา
โหดูรถใหม่เขา ข้างในสวยมากเลย สวยกว่ารถเราอีก
มันก็เหมือนรถพี่อะรถใหม่ๆแล้วโอ้ยตั้งแต่ขับรถออกมาเนี่ยมีแต่คนแบบด่าแบบด่าแบบร้ายแห้งเลยก็ก็
อืม อืม ด่าไปเถอะสร้างมัน
สร้างแม่มเนาะ
จากเป็นคำด่าเป็นเงินเติมน้ำมันได้ไหมคะ
ก็บอก เออ
จะได้ไปไกลกว่านี้ โอ้ หอมกลิ่นใหม่อยู่เลย
เออเหรียญเดินทางก้าวหน้าก้าวหลัง มีแต่คนติชมชมชอบเด้อ
ถอยหน้าถอยหลัง
โอ้เฮ้ย
เงินเฮียไปหาเปิดอีหยังของเขานั่น
เงินเฮียเงินเฮีย
ไปตรงนี้แหละ อยู่บนหัว
เอาไปเจิมมาแล้ว
เงิน
ไป
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ไปแล้ว ก้าวหน้าก้าวหลัง เก้าบาท
เต้อันนี้มันแม่น
เก้า
ที่เก้าบาท เอาให้ได้คืนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเด้อมานมานเฮงเฮงเด้อ
อืม
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องมาม่าแม่งดา
น้องบัวขาว
น้องมาม่า
น้องมาม่า เจ๊อย่าไปหาต่างซื้อขึ้นรถเขา
ขอ
ได้ว่าให้เอาเสื้อมาให้ใจนี่
อาบน้ำห้านาที
ไม่เป็นไรหนูไม่รีบเร็วๆนะ
หาเสื้อได้นี่
พี่เอาถือเสื้อออกมาด้วยเด้อ
มี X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  L ไหม
อยู่ในห้องอะ ร้อนมากเลย
บ้านนาถาวร
ไป
ไปต่อเนาะ รีบไหมนี่
รีบ รีบไม่รีบคิดดูว่ะเอ้า แบบ
ไม่ใช่รีบกลับไหม
รีบกลับไหมบ้านนาถาวร
เรื่อย
ลูกผัว
ได้หมด
ลูกกับผัวเจ้าสิคิดฮอดบ่ยายโบ
มาแล้วกินหอดเจ้าอยู่แล้วแหละเจ้าบ่ต้องถาม
บ่แม่น
จากนี่ไปวัดนั่นกี่โล
เราบ่คิดฮอดเจ้าแม่นบ่
จากนี่ไปวัดนั่นกี่โล
บัตรเหรอ ประมาณยี่ประมาณสิบกว่ากิโลอะ
อันนี้ไปเอาหินที่ไหนนี่
อีนาง
เอาหินก็นู่นแหละ อยู่ใกล้บ้านนาถาวรน่ะ แต่ว่าเราขี่รถใหญ่ไปอะ มันเข้าได้ไง หรือว่าเราเอาหินไปเทก่อน เราค่อยไป แล้วพี่โบก็กลับเส้นสองสี่ทางนู้นไปเลย
ออกเส้นสองสีทางนั้นออกไอ้
ตะโก
ถ้ามีแต่ต้องเอารถไปด้วย โอ้ไม่ก็ต้องกลับมาเอารถช่างเอี่ยวใช่ไหมล่ะ
ใช่ ก็ต้องเอารถ
รถนี่ก็จะมาจอดนี่
ก็รอดูอะถ้ามีเวลาเหลือก็ค่อย
อืม
ทำไม
นั่นแหละ
ไม่อยากพูดอะไรไว้ก่อน
ออกจากบ้านช้าเกินอะ
มันเสียความรู้สึกบอมันบริษัทดอกพักกันแบกกัน อันยังก็นุ่น
เฮ็ดอหย่างมา
ขอโทษ
กระสอบอันกระโพดซับ
อืม
ข่อยกำลังไปเก็ตกับเขากันแล้วสิกินอาบน้ำนะว่าสัต
วันนี้ไม่ได้เปิดร้านใช่ไหม
บอ
นูนว่าจะเปิดร้านแล้ว ไปปิดร้านคืน
บอ บอได้เปิด
ก็หนูลงคอกนั้นเสร็จแล้วก็ไปลงคอกพี่โกย
เฮ็ดงานมาท่านแล้วซ้ำ
อืม
เออแบบเสร็จเก้าโมงปุ๊บก็อาบน้ำแต่งเร็วอะอาบน้ำแต่งตัวเป่าผมแบบสระผมปุ๊บ
นี่ก็ตื่นเก้าโมงเหนื่อย
ก็จะเมื่อยหรอกเจ้าก็ได้
โอ้ตาโบไปแล้ว
เขาไม่สั่งรองเท้าเหมือนเจ๊จ๋าแต่เขาเขาสั่งเขาจะสั่งสีเทา
โอ้ยลูกชายมันเหยียบเตียงเลยเหรอ
พันเก้าสิบบาท
กินข้าวมายัง
กินแล้ว
หนูอ่ะไม่กินข้าว
อันนี้อ่ะยังไม่กิน
ยังเหมือนกันหิว
ยังไม่กินเหมือนกันหิวอะ
หิวไหม
หิว
เบลรถพี่ไม่มีอะไรหรอกพี่ก็พูดไป
เราไปกินข้าวก่อนไหมล่ะ
ที่ไหน
โอ้ขี่รถพ่วงไปกินบ้านแม่ย่านู่นไง
ไม่เปิดไปฉีดวัคซีน
เอาเหรอ กินที่ไหนอะ เดี๋ยวคิดก่อน
ไปหน้าคู่มือคือขาวใช่ปะ
เนาะ
ดูอะ
ไม่ ถ้าโดนอย่างเงี้ยแกขาวแค่ตรงนี้ตรงเนี้ยแกดำ
ใช่
ไม่ได้ดำนะนี่เขาเรียกเขาเรียกคนเหลือง
บ่ดำเด็ปกติ
รู้จักคนเหลืองไหมผิวเหลืองอะคนเรามีสองสองผิวใช่ไหม
แกเห็นเส้นเลือดเหมือนหนูเลยอะ
มีดำแดง
หนูอะ
อืม
เหลืองแล้วก็ขาว
หนูนี่คงไม่มีวันขาวหรอกไปอาบน้ำบาดาลไหม
จอมันออกเป็นสีเป็นดำแดง
กระดำแดงอะล่ะ
โอ้พี่โบมาอยู่บ้านน้ำกูอยู่สารคามอีก
ดำแล้วใช่ไหมนี่
น้ำเลย
คันเขาดำนะเขาสิบ่เป็นอือหือ
นี่มีแต่ยูทูบเบอร์คนดังเลยมาหาเราวันนี้
อ้าวเลย
ไม่อยากไปเปิดร้านทำไมปล่อยให้ร้าน
ไม่เปิดร้านไม่มีใครอยู่ เป็นร้านล้างแล้ว เปิดทำแต่รถตัวเอง
ทำไมไม่มีใครอยู่
อืม
ว่าแหละอาชีพเรามันก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเวลาของ
ตามกาลเวลา
ใช่
จักสิรุ่งจักสิหยังดอก
คอยกันสิปิดร้านและละเสียเนกเพิ่นสิเปิดร้านน่ะ เสี่ยวเพิ่นอีกอะ
เปิดร้านอันไหน
เพิ่นสิเฮ็ดคาเฟ่
อ๋อทำคาเฟ่ด้วยบ้านเราเป็นตาเฮ็ดอยู่เดะข้างฝั่งนี้อ่ะ สวย
น้องเอ๋ย
อันนี้ เดี๋ยวลงทุนขี่มอไซค์มาเลยอ่ะ อะไร
เสื้อหนูอ่ะ หนูจะ
เสื้อใหม่อ่ะ ที่มันอยู่ในถุงอ่ะ
เสื้อใหม่ มีไซส์อะไรบ้าง
มีไซส์เดียวเหลือตัวเดียว
มี X X L X L ไหม
ด้วย ของเจโบเสื้อแขนยาวใส่ได้อยู่บ่
ไม่มีกล้องวะ
ได้
จะกันยากตัวไหนมันคืออะไร
มีเอ็มพอดีเลยเอาดิ
เขาเรียกอะไรวะ
มี M
M หรือ S
M เคยใส่ได้เหรอ
น้ำหอมอ่ะ
M ใส่ได้
เจโบก็ได้จะเสื้อแขนยาวแล้ว
โบใส่ด้วยบอก
บ่ใส่ก็ได้ดอก มาผู้เดียวดอกบ่ได้มาบ่ได้มาน้ำทีมไผดอก
ไอโบมันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้
วันนี้นุ่นกับนุ่นจะเป็นแฟนกัน
ไม่ได้โบ
แล้วถ้าเบอร์เอาเขา
อุ้ยฉันไม่มี
ไม่ให้ก็ไม่เอา
จานกินได้ไอโบจาน
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่หลังบ้าน
ไม่ให้ก็ไม่เอา
ไม่ให้ก็ไม่เอา
งอนแหละ ถ้าพี่รับโทรศัพท์ฮัลโหลเผยเจ้าบ้านใช่เลย พี่นกบอกใช่เลย ของอะไร
เอาไป
โอ้พี่เหียว
อุ้ยแคปเขาด้วยอุ้ย
พี่เอียวอ่ะ ไม่รักหนูแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราดึงดึงผ่ารู้จ้ะ
โอ้คือโตหน่อยแต่วะ
ต้อง ได้ลองใส่ดูสิ
เย้เจโบใส่ใส่
ได้ลอง
X X X L
บ่แมนใส่ปกติบ่
ไม่เดี๋ยวพี่จะตัดให้อยู่ ถ้าใส่ไม่ได้เอาไปให้นก
เออ
ถ้าใส่ไม่เออ
ฟังเด้อ ฟังเด้อใส่บ่ได้ไปให้ไอ้นก
อืม แมน
นี่
บอกว่าอั่นบอกว่า
ไปสิใส่มันได้
ถ้าถ้า
เจ๊จ๋าฝากมาให้แล้วสิ
ไม่ถ้าถ้าโบใส่ไม่ได้ก็เอาไปให้นกแล้วก็เดี๋ยวพี่จะตัดให้ไหม
ของหนูต้องใหญ่กว่านี้
เย้ เจ๊โบสั่งใส่หยังเจ้านะ
จริงๆ ของใส่ของข่อยต้อง CXL พุ่นน่ะ
CXL
เจโบก็เคยใส่เสื้อแขนยาวบ่แม่นบ่
เคยใส่
เราใส่หยัง
มันหัด มันหัดท้องแบบนี้
เลิศฉันไม่มีเสื้อใส่เหมือนเขาเลย
เอาแล้วเสื้อจะเอาไปใส่เบิร์ด
หลังไมค์
อ๋อ เออรู้ เออ ฉันรู้แล้ว ไม่ต้องบอกฉันหรอก
คันตา
ห้องน้ำอยู่ไหนต้องห้องน้ำก็ได้ดอก
นี่ถอดบางนี้ผัวหนูบ่เบิ่งดอก
ว่ามองนี่ก็ได้
ตอนแรกว่าจะใส่เสื้อสีดำแบบนี้แหละที่มันเป็นเบ้านะ
หัวเจ้าว่า
อ๋อทำไมไม่ใส่มา เดี๋ยวเราต้องไปหาเสื้อใส่เหมือนเขาแล้วเนี่ย โอ้
ได้
เห็นไหม
เอาได้อยู่เด้ล่ะ
มันหัดมองนี้คอยต้องการ
บ่หาดอก อันนี้มันเสื้อสองสั้น
บอบอีหลีมันหัด
เขาทีมน้ำเงินหมดอ่ะ เราจะไปเอา
โอ้ยมีกระจกส่องแม่
เอออยากได้ นั่นแหละนั่นนั่น
เจ๊โบเจ้าทองจักเดือนแล้วนี่
กี่เดือนแล้วเห็นไหมอ่ะ ใส่ได้แต่พี่นกกันยังวะเห็นซับเปลือใช่ปะ
หยอกเล่น โน่นยัดใน
ข่อยต้องแบบนั้นแหละ
แม่นบ่
ใช่
สับปะเหร่อกันใหญ่โพด
ข่อยประมาณ CXL อ่ะ เอาไปให้ผัวนะคะทุกคน
ดูอ้วนไหม
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไม่รู้สาวๆมาหาเราจะไปไหนกัน
โอ้ยบอกเขาเบิร์ดแล้วว่าแห้ง
ติดตามชมนะคะ
อยู่ในจีบก็ได้
บ๊ายบาย ลงย่าง.